สวัสดีพี่ๆนะทุกท่านอีกเช่นเคยเลยนะครับ ก็กอดออกหมายนะครับ ผมอะ ยาวมากเลยครับ รู้สึกว่ามันจะบังกล้องนะ ช่วงนี้ผมก็เลยไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยนะครับ เนื่องจากมาตรการโควิดนะฮะอันตรายครับ ผมก็เลย ให้คุณภรรยาเนี่ยแหละครับ สั่งเครื่องจาก Lazada มาตัดนะฮะ ไงตัดเสร็จอ่ะผมจะลองออกหมายดูนะครับว่ามันซีหมานบอ โอเคนะครับ เดี๋ยวลุยกันเลยฮะ ขอบคุณนะครับที่รับชมช่องเสิด หนุ่มชาวดอยนะครับถ้าถูกไลค์ แล้วถูกใจ ก็กดถูกใจกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณอย่างยิ่งเลยครับ เอาลุยเลย
เรียบร้อย
โอ้โห น่ามาเลยนะพี่นะฮะโอ้ยชุดนี้จะหมานไหมเนาะเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับโอ้โห โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะฮะไปกับอันนี้เลย ชุดมันหมาเนี่ยเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะฮะ ไป เอาละครับ เดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลยนะฮะว่ามันจะหมานไหมเนาะ โอเคนะครับ
สามีไม่ใช่ชุดนั้น
เอาละโอ้งั้นเอาชุดใหม่นะครับ โอเคนะครับ ชุดนี้นะครับที่คุณภรรยาชอบนะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับกับทรงใหม่นะฮะ เดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับ ถ้าดูแลถูกใจนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแบบให้กับผมเสิด หนุ่มชาวดอยนะครับโอเคครับเราไปลุยกันเลยฮะ ครับผม ได้แล้วผมก็มาถึงที่นะครับ จริงๆผมจะมาคนเดียวนี่แหละครับ แต่ภรรยากับลูกอยากมาด้วยครับ ผมก็เลยเอาบันไดมาด้วยเลยฮะ ก็ยังไงก็ผมก็มาถึงที่หมายนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นต้นนี้เลยนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์อุปกรณ์แล้วก็ขึ้นไปเลยนะฮะ เอกก็รอรับชมนะครับพี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะฮะว่ามันจะเป็นไงนะครับโอเคนะครับ ตรงหน้านะครับพี่นะฮะ ตรงหน้าเลยครับ โดนเลยฮะ โดนเลยฮะแบบนี้ครับหวานเลยฮะ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบครับ ไซส์โอเคเลยครับ เห็นเงาลางๆฮะซัดเลยครับ เงาลางๆนะ ซัดเลยครับผม เก็บแต้มก่อนนะฮะจริงๆผมอัดช่อนตัวนึงก่อนหน้านี้ครับ แต่ลืมกดนะฮะลืมกดถ่ายนะ เอา ภรรยาเอ้ย มาเอาปลาเร็ว ใสสวยเลยฮะ ใส่5 ขีดได้อยู่ครับต่ำๆก็4 ขีดนะแต่ผมว่าน่าจะ5 ขีดครับตัวผู้อีกแล้วฮะ เดี๋ยวขอเก็บปลาเลยแล้วกันนะฮะ คู่เลยฮะคู่ เลยฮะ โอ้ กะจะอัดสองเลย คู่กันเลยฮะมันลอยคู่นะ เอาคุณภรรยาเอ้ยมาเร็ว โอ้ กะแบบจะยิงทะลุสองนะ ผมกะแบบเอาทะลุสองเลยนะ ไซส์5 ขีดแล้วฮะ ไซส์เล็กนี่ผมไม่ยิงเลยนะครับ เลือกแต่ไซส์ที่มันโอเคนะ เสียดายครับ ไม่ทะลุสองนะ เอา แกะเลย
แกะนี่เหรอ
แกะเลย แกะตรงลูกดอกมันนะคลายเชือกตรงลูกดอกมัน
ดึงเหรอ
ไม่คลายตรงนั้นน่ะเออนั่นแหละตรงนั้นน่ะคลายตรงนั้นแหละ
อ้าวเชือกนี่ผูกอย่างนี้เองเหรอ
ผูกง่ายๆเอง เออแล้วก็เอาปลดปลา แล้วก็เอามาใส่เข้าไปใหม่ วันนี้คุณภรรยาก็มาด้วยนะครับ เสียดายฮะไอช่อนนะไม่เห็นฉากยิงฮะ เอาใหม่นะครับเอาใหม่ฮะ โอ้ผมเห็นตรงแล้วนะ ใช้ได้ฮะตัวนี้ลองซัดดูนะ เราอยู่ในน้ำฮะ หงายท้องเลยฮะ ตัวเล็กเยอะฮะแต่ว่าเราไม่ยิงฮะ เราเลือกแต่ตัวใหญ่ฮะ หงายท้องนะฮะ มันอยู่ในน้ำนะครับตัวนี้ครับผมเห็นลางๆนะ ซัดเผื่อไปเลยฮะ หงายท้องเลยฮะ เอาอีกแล้วคุณภรรยาเอ้ยมาเลยโอ้โหใสสวยครับ ไซส์อย่างน้อย4 ขีดขึ้นนะ น่าจะได้ครึ่งโลครับตัวนี้ครับหนักนะ โอ้โหเข้าหัวอีกแล้ว ยิงกันโดนแต่หัวอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้ จะเน้นหัวนิดหน่อยครับถ้ามันเลือกได้นะ โอ้โห เข้ามาเลยฮะตัวนี้ครับ อ่ะ นี่เลย อึ๊บ
มามามาเดี๋ยวแม่เอาให้พี่โตไปเก็บ
ฟิช เอาปลาไปเลย
โยนมาเลย
แกะยากนิดนึงนะครับ ใสสวยนะพี่นะฮะ ใสสวยนะครับตัวนี้ครับโอเคนะครับ อ่ะรับเลย โอเคไปเลย สะสมแต้มไปเรื่อยๆครับวันนี้ตัดผมใหม่ฮะคุณภรรยาจัดให้ครับลุยต่อฮะ ผมเห็นตัวนึงนะ ลองซัดดูนะ โอ้โหมันหันแบบนี้ยิงยากมากพี่นะลองซัดดูโอ้โหหงายท้องอีกแล้ว หันหลังแบบนี้เป็นมุมที่ยิงยากมากฮะคือมันไม่ได้หันข้างครับ เป็นมุมที่ยิงยากนะ จริงๆมุมนี้ครับส่วนใหญ่เขาไม่ยิงกันนะ แต่ผมเลือกที่จะยิงฮะ เป็นมุมที่ยิงยากครับ4 ขีดได้ฮะ เอาแล้วครับ คุณภรรยาเอ้ย เร็วๆโอ้โหเห็นอีกตัวตรงนั้น มี2ตัวเลย ใส่4 ขีดฮะตัวแดงๆอยู่ครับ ถ้าตัวแดงๆถือว่าใหญ่ใช้ได้นะฮะ โอ้โหปลาไปแล้ว ช่างมันมันไปแล้วมันไปแล้ว เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่นะเอาใหม่ อันนี้แหละพี่นะฮะ ไซส์4 ขีดนะ3 ตัวโล ไซส์3 ตัวโลฮะตัวนี้ครับไซส์3 ตัวโลฮะ โอ้ยนั่นเลยเราเก็บเลยคุณภรรยาเอ้ย เหม็นแดงตัวนึงฮะ ไกลหน่อยนะลองซัดดูนะไกลหน่อยนะ โดนนะ <laughs> ไกลหน่อยครับตัวนี้ครับ <laughs> ยิงตัดหน้ามาเลยฮะมันกำลังว่ายหนีครับ <laughs> ผมเอาดักหน้ามาเลยฮะ <laughs> เพราะผมใช้ยางเส้นเดียวครับถ้าระยะประมาณ12 เมตรขึ้นไปฮะมันจะหวังผลไม่ค่อยได้ครับก็ต้องยกเผื่อด้วยครับ ดูดอกแง่งพับไหมไม่มีปัญหาครับ <laughs> ยกเผื่อเอาฮะยางเส้นเดียวครับโอ้โห ขนาดผมยิงดักหน้ามันนะนี่ <laughs> ไซส์ใหญ่อยู่ครับ ไซส์ครึ่งโลมีแน่นอนฮะ <laughs> ไซส์ใหญ่ฮะ มาแล้วโอ้แดงแป๊ดเลยฮะ อย่าหลุดเด้อ <laughs> อย่าหลุดเด้อเอ้าคุณภรรยาใช้อะไรเขียนได้ไหม ใช้อะไรเขียว ไปขยับอีกนิดนึงดิ ขยับอีกนิดนึง
มันไม่ได้แล้วน่ะ
ได้ไหม ใสสวยฮะไซส์ครึ่งโลเลยครับ ครึ่งโลเลยยิงดักเอาฮะยิงดักเอา ขนาดผมดักนะเนี่ยโอ้โห เกือบไม่โดนนะ มันว่ายเร็วนะมันว่ายเร็ว แกะเลย วันนี้คุณภรรยามาด้วยนะจัดหนักนะครับวันนี้ ใจเย็นๆใจเย็นๆใสสวยเลยครับ โอ้ยต้องขอบคุณทรงผมนะฮะช่างประจำตัวนะฮะ หัดตัดครั้งแรกครับผม โอเคนะครับขอเก็บปลาเลยนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมเห็นตัวนะ ลองซัดดูนะ โอ้โหมันไปแล้ว อ้าว โดนไหมนี่โอ้โห ผมคิดว่าไม่ทันนะ ผมคิดว่ายิงไม่ทันนะเนี่ยโอ้โห โอ้คือมันไปแล้วจังหวะที่ผมยิงเนี่ย ผมรู้แล้วว่ามันไม่โดนนะผมคิดไว้ในใจแล้ว นี่โอ้โหไซส์ครึ่งโลแล้วฮะ โอ้หมานครับหมานนะ คือผมคิดในใจแล้วว่าน่าจะไม่ทันแล้ว โอ้โห คุณภรรยาเอ้ย มาเร็ว โอ้โหมันเห็นผมแล้วมันกำลังไปนะฮะ ตอนแรกนี่มันหันข้างนะตอนแรกครับมันหันข้างฮะ แต้มที่สวยเลยฮะครึ่งโลเลยฮะ โอ้ มันๆครับมันๆนะ โอ้ นี่เลยครับ เฉียวเฉียวฮะ เฉียวเฉียวนะพี่นะฮะดูสิครับ เฉียวเฉียวฮะโอเคนะครับ เดี๋ยวขอเก็บปลาเลยกันฮะลุยต่อนะ ครับผม หลังจากที่เราอัดไปหลายแต้มนะครับมันก็เงียบลงนะฮะ ผมว่าอาจจะต้อง ย้ายหมายก่อนนะครับ หมายเดิมปลาน่าจำได้แล้วฮะ เราย้ายหมายกันเลยนะครับเดี๋ยวลงกันเลยฮะ อยู่ใต้น้ำนะมันอยู่ใต้น้ำนะลองซัดดูนะ อ่ะโดนนะ <laughs> อยู่ใต้น้ำครับผมซัดเลยฮะ <laughs> อย่าไปคล้อง โอ้โห <laughs> มันอยู่ใต้น้ำนะฮะ การที่ปลาอยู่ใต้น้ำเนี่ยครับเราก็ใช้จากประสบการณ์เอานะ <laughs> มันไม่ลอยแล้วมันอยู่ใต้น้ำนะฮะโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห ใสสวยครับ พี่นะใสสวยนะครับ <laughs> มันอยู่ใต้น้ำมันไม่ยอมขึ้นจิบนะมันเห็นผมครับ ใสสวยนะอ่ะคุณภรรยา ดึงไปเลย <laughs> โอ้ ใสสวยครับ การที่ปลาอยู่ใต้น้ำนะเป็นอะไรที่มัน เล็งยากมากเลยนะพี่นะ เคลียร์ปลาเลยเดี๋ยวยกดูหน่อยสิ โอ้โห ได้เลยครับได้เลยฮะ เคลียร์เลยเดี๋ยวลุยกันต่อเลยครับพี่นะครับ ลางๆนะลางๆนะ ลองซัดดูเนาะใต้น้ำฮะใต้น้ำฮะ อ่ะโดนแล้ว <laughs> โอ้โหมันไม่ยอมขึ้นเลย ผมเลยซัดเลยฮะ <laughs> มันไม่ยอมขึ้นเลยฮะ ผมก็เลยซัดแม่งเลยโอ้ ผมก็เลยซัดเลยฮะ มันไม่ยอมขึ้นฮะเหมือนมันเห็นผมฮะมันไม่ยอมขึ้นเลยฮะ ผมก็เลยซัดเลยฮะ ใสสวยครับ ใส่ครึ่งโลสบายฮะ หรือว่าอย่างน้อย4ตัวโลครับผม เอ้ยไม่ใช่3ตัวโลพูดผิดนะ อันนี้เลยครับ <laughs> โอ้ขนาดผมเผื่อเยอะนะครับนี่ เผื่อเยอะนะนี่ต่อใจช่อนเลยฮะโอ้ยเคลียร์ช่อนปั๊บก็ เจอตัวนี้เลยฮะ นี่นะพี่นะโอ้โห สวยแล้ว อันนี้นะครับสวยนะ โอเคนะครับเดี๋ยวคุณภรรยาเคลียร์เลยนะอันนี้นะครับเดี๋ยวเราลุยต่อเลยฮะ ผมเห็นตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ไกลนะ ลองซัดดูนะอยู่ไกลนะ อยู่ไกลนะลองซัดดูนะ โดนไหมนะ โดนนะ <laughs> อยู่ไกลฮะเอ้ยอย่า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 โอ้ โอ้โห อุ้ยเฮ้ย สองตัวตรงนี้เลย โอ้เสียดายมากเลย โอ้ยสองตัวใหญ่เลย โคตรเสียดายพี่นะ เอาใหม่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  โอ้สองตัวโผล่ตรงนี้เลยฮะ ได้นะพี่นะใสสวยครับ ใส่ครึ่งโลแล้วฮะ โอ เคนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บปลาเลยนะฮะเดี๋ยวเรียกคุณภรรยามาเอานะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะลุยต่อเลยครับ ตัวนึงนะ ลองซัดดูนะ โอ้หงายท้องเลย <laughs> โอ้ ไม่รู้แต้มที่เท่าไหร่ฮะ <laughs> มันอยู่ในน้ำอีกแล้วฮะ โอ้โห โอ้ หงายท้องเลย โอ้ โอ้โห ตัดผมนี่มันมาอย่างนี้เนี่ยนะ ได้นะฮะ โอ้โหใสสวยเลย เข้ากระดูกเลย วันนี้มีแต่ใสสวยแต่นั้นเลยนะครับพี่นะ โอ้โห แต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้นะเดี๋ยวผมขอเก็บปลาเลยแล้วกันนะ เดี๋ยว ลุยกันต่อเลยนะ ตัวนึงนะ ตัวนึงนะ โอ้โหหันหลังฮะยิงยากนะตอนนี้ฮะยิงยากฮะ ลองซัดดูเนาะ อ่ะโดนฮะ <laughs> หันหลังฮะมันเป็นมุมที่ยิงยากมากครับ <laughs> โอ้ มันหันหลังให้ผมฮะโอ้ยอย่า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  อย่าอย่าอย่า มันหันหลังฮะพี่นะตัวนี้ครับหันหลังฮะ ยิงยากฮะ แต่เราก็ยิงได้นะ <laughs> ไซส์ก็ประมาณ3ตัวโลเลย ไซส์3ตัวโลฮะตัวนี้ โอเคครับ ก่อได้เยอะแล้วนะฮะผมว่าหลายตัวนะเป็น10นะ ผมว่านะน่าจะเป็น10นะ อาจจะพอการยิงแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ เพราะว่าเราก็ได้เยอะนะฮะ คุณภรรยาก็ไปข้างบนแล้วนะ ไซส์สวยฮะโอ้โหมันหันอย่างนี้มันยิงยากครับผมก็เลยกะเลยฮะโอเคนะครับเดี๋ยว เจอกันข้างล่างเลยนะ ครับผมแล้วก็เรียบร้อยนะครับ ก็ผมก็เตรียมอุปกรณ์อะไรเรียบร้อยนะฮะก็ อาจจะพอการยิงแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ ก็ได้หลายแต้มเลยนะ ก็มีคุณภรรยาก็คุณลูกน้อยแล้วก็ ลูกคนโตนะหัวปีท้ายปีเลยครับพี่นะ ยังไงมาดูผลงานของผมนะครับ ว่าเป็นไงเนาะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อันนี้เลยครับผลงานของผมวันนี้นะครับ ก็จะมี1แต้ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12แต้มนะฮะ12แต้มถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ ครับผมได้แล้วผมก็ได้12แต้มนะครับคุ้มมากเลยนะพี่นะฮะ ผมอาจจะพอการยิงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ มีลูกตัวเล็กมาด้วยครับมีลูกคนโตมาด้วยฮะซึ่งดื้อมากเลย <laughs> ดื้อมากเลย ผมก็ได้12แต้มนะครับโคตรคุ้มเลยนะพี่นะฮะหลังจากที่คุณภรรยาตัดผมให้นะครับ โคตรคุ้มมากๆเลยก็ถ้าไปพิจารณาท่านใดนะครับ ถ้าดูแล้วถูกใจนะ ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอเคลียร์อุปกรณ์เก็บปลาอะไรเรียบร้อยเลยนะครับ และเดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันเลยนะฮะยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ชมช่องเสิด หนุ่มชาวดอยนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์ของเลยนะครับ